ไปแลกกันต่อที่พาณิชย์จังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะครับมีการขอความร่วมมือผู้ประกอบการตรึงราคาข้าวทุ่งนะครับหลังจากอินเดียระงับการส่งข้าวขณะที่สถานการณ์ราคาข้าวสารในจังหวัดพบว่าไม่มีการปรับราคาไม่ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคครับ จากกรณีที่อินเดียประกาศงดส่งออกข้าวนั้นนะครับกระทรวงพาณิชย์ได้ประชุมร่วมกับสมาคมผู้ค้าข้าวทุ่งไทยสมาคมโรงสีข้าวไทยผู้ประกอบการข้าวทุ่งให้ความร่วมมือในการตรึงราคาจำหน่ายแม้มีการปรับราคาราคาข้าวนะครับเพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพประชาชนในส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับสถานพาณิชย์จังหวัดก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ติดตามนะครับการขายข้าวในห้างค้าปลีกต่างๆพบว่าราคายังไม่เปลี่ยนแปลงมีปริมาณเหลือในสต็อกประมาณ สามถึงสี่ เดือนก่อนจะสั่งก่อนจะสั่งสินค้าในรถไม่นะครับโดยทางผู้ประกอบการให้เหตุผลว่ายังไม่ปรับราคาข้าวสารในช่วงนี้เนื่องจากข้าวสารที่สั่งมาจากภูเก็ตส่วนใหญ่ผลิตและจำหน่ายเองครับสินค้ามีเพียงพอส่วนปัจจัยที่จะขึ้นราคานั้นต้องดูว่าปัจจัยอะไรบ้างทางนี้เรื่องการขนส่งนะครับราคาน้ำมันรวมถึงสถานการณ์น้ำท่วมนะครับนอกจากนี้ข้าวที่สั่งมาส่วนใหญ่มาจากภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีอำนาจในการต่อรองด้านราคาทำให้ธุรกิจการทำธุรกิจกันมานานนะครับขณะเดียวกันยังส่งไปขายจังหวัดใกล้เคียงด้วยเช่นระนองกระบี่พังงาซึ่งเชื่อว่าในช่วงนี้ไม่ปรับราคาขึ้นนะครับ
อืม
ไม่ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคแน่นอนครับ
แต่ว่าพันธุ์พืชก็ตามค่ะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตก็ได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็ทำข้าวทุ่งถงฟ้าราคาประหยัดพร้อมทางกำชับให้ผู้ประกอบการค่ะมีการปิดป้ายแสดงราคาค่ายให้ชัดเจนแล้วก็ไม่ค่ายในราคาที่สูงเกินสมควรเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยสำหรับแนวโน้มราคาผักผลไม้ในช่วงถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตที่อีมาถึงแล้วแล้วเนี่ยค่ะคาดว่าจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นบางรายการส่วนกลุ่มของใช้ในชีวิตประจำวันสินค้าอาหารเครื่องดื่มก็ยังคงมีราคาเท่าเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
อืม ครับ
สินค้าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นสินค้าที่ที่เราที่เราผลิตเอง นะเรามีสต็อกอยู่ค่อนข้างเพียงพอนะก็ก็ยังยังสามารถที่จะตรึงราคาสินค้าไม่ไม่ขึ้นไปตามราคา ตลาดหรือต้นทาง นะก็ก็ยังพอพอได้อยู่
เราก็รู้สึก โอเคนะ เพราะว่าเราก็ใช้ราคาเดิมที่เราขายอยู่อะค่ะ
คิดว่าแบบผู้บริโภคอะไรไม่กระทบแน่นอน
ไม่ไม่กระทบแน่นอนค่ะ
สำหรับภูเก็ตเองอ่ะเราไม่ใช่แหล่งผลิต แต่เราเป็นแหล่งซื้อ ซึ่งการต่อรองของภูเก็ตเนี่ยมีอำนาจการต่อรองเยอะนะคะ เพราะในปริมาณที่เขาสั่งและเขาค้าข้าวกันมานานแล้ว เขาก็มี เอ็ม โอ ยู มีโรงงาน มีพันธมิตรที่ดี ทางท่านพาณิชย์เองอะค่ะได้ลงพื้นที่คลังต่างๆในในจังหวัดนะคะว่าโก้คะตรึงราคาไว้ก่อนนะ เขาก็บอกว่าพอได้อยู่ในการที่ว่ายังไม่ปรับขึ้นราคา
นะครับอ๋อข้าวนี่ทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยนำข้าวข้าวจากอินเดียกันยังคิดในใจว่าตลอดนะครับว่าข้าวไทยนี่คือข้าวที่ส่งออกไปทั่วโลกนะและเราก็กินข้าวไทยข้าวซูดินข้าวอะไรนะทุ่งกุลาร้องไห้ไปเนี่ยน้องงี้ออม
อืม อืม กินข้าวอินเดีย
นี่มีข้าวอินเดียด้วยนะครับ
อ่าแต่ว่าพันธุ์พืชก็ยืนยัน
ข้าวไม่กระทบนะ
ไม่กระทบไม่ขึ้นราคานะคะ